นี่ นะครับ เดี๋ยว นี่ ตัวงามเลย ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ เป็น 3 ตัวติดเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องยามคืนครับผม มื้อนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องอินไซด์ไทบ้านเนาะ มื้อนี้พ้อกันค่ำๆครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหยังพี่น้อง นี่ครับ <laughs> คักบ่พี่น้องวะ ผู้เฒ่าไปไต่มาพี่น้อง นี่ นะครับ เดี๋ยวผมสิออกไปอีกรอบนึงเนาะ ไต่มาบางหัวค่ำครับผม ตั๊กแตนระบาดพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ ตั๊กแตนระบาดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิออกไป ตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะนะครับ เพิ่นไต่มาบางหัวค่ำนะครับ มันมากัดกินหญ้าที่ปลูกไว้ให้งัวครับผม โอ้ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวจั่งใดไปไต่นำกันครับผมพี่น้อง อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ มันมากินต้นหญ้าให้งัวเนาะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ป่าหญ้าครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นไต่แต่ป่าเทิงเด้ เบิ่ง อู้ เต็มเลย หลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นไต่แต่ป่าเทิงครับผมนี่ ป่าเทิงก็ยังกลับมาหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เบิ่ง ให้เบิ่งนี่ โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆครับ ตอนนี้เพิ่นไต่ไปแล้วล่ะ โดดไปโดดมาอยู่ เอา เดี๋ยวผมสิลงไปป่าล่างครับ เน้นตัวเพิ่นบ่ทันไต่เลย สิคัดไซส์อยู่ดอกครับพี่น้อง เอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ลุ้นกันครับ เสียงกบเสียงเขียดก็หลายพี่น้อง มันอยู่ไกล ไกลสระไกลสาง หนูก็หลายเด้อครับ ป่าหญ้านี่ ป่าหญ้านี่เป็นป่าหญ้าหวานพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอล นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวงามเลยนี่ เห็นบ่ จับครับ ตัวงามครับ แนมบ่ได้ ไปใส่ละ เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม มันบ่ไปใส่ดอกครับ มันอยู่นี่ละ อีกตัวหนึ่งครับ กินได้เยอะรุ่น ลงมาแล้ว ตัวแรก บ่ค่อยใหญ่ปานใด เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ตัวหนึ่งละ นะครับ ตัวรุ่นๆ สวยๆ เลย จับเอา จับเอาเลยลุง โอ้ ตัวใหญ่ไปใส่เบิด เยอะมากครับผม ระบาด ระบาดเยอะมาก ฮึบ เดี๋ยว ลงไปละสอง บูอ่อน บู หญ้านี่มันบ่กินบ่ หญ้าอ้อย เดี๋ยวเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวนึง โอเค ใส่ถุง ไป โอ้โห ตัวงามครับ ย่างไปเรื่อยๆ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ ตัวงามมาก ตัวงามมาก ตัวงามเลยครับนี่ บักใหญ่เลย ตั๊กแตนธรรมชาติเด้อพี่น้อง นี่ ก็เป็นแนวนี้ ลอกคราบ บ่ครับ ลอกคราบ โอ้ ลอกคราบหลายอยู่เด้นี่ สองตัว ตัวงามอีกตัวหนึ่งครับ บุกครับ บุก ใส่บูทด้วยพี่น้อง อันตราย ตายครับ ทางบ้านไผระบาดเนี่ยพี่น้อง โอ้ ตัวงามตัวหนึ่ง ฮึบ ใช่ปะ แนมเห็นอยู่มัน ตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ มีแต่รุ่นน้อยแท้ ลอกคราบอีกแล้ว ฮึบ ทางเทิงคือหลายแท้วะ ทางล่างคือบ่ค่อยปานใด ตัวใหญ่อยู่ทางล่างบัดนี้ <laughs> ยังไม่เห็นตัวใหญ่เยอะเลย มีแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ครับ ตามตัวใหญ่เลย มาตาม เจอแล้ว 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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวงาม ใส่ถุงคือเก่า คือเก่า ไป ลงไป อีกตัวหนึ่ง ฮึบ บ่ทัน ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง อุ๊ย หลาย หลาย หลายพี่น้อง แต่ว่ารุ่นนี้มีแต่ตัวน้อยๆ นี่กำลังสิใหญ่ครับ รุ่นนี้ ตัวงาม ตัวงาม ตัวสวย นี่ครับ ได้ระดับหนึ่งแล้ว เป็นยังใส่ปลาละมาใส่ ไปกันต่อ โอ้ย มีแต่ตัวน้อยๆ ไปไหนหมดตัวใหญ่ นี่ครับ มีแต่ตัวรุ่นนี้ ย่างหาก่อน เดินไปก่อน เดินหาก่อน เบิ่งพี่น้อง แนมไปหม่องไฟเด้อ นะครับ ยอด มีแต่ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง สามลาบ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ อ้อมข้างอ้อมแอวเลยครับ หลบแล้ว หลบแล้ว ฮึบ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่ จะเลยตัวใหญ่ นี่ บ่โดดปานใด ตัวใหญ่มันจะไม่โดดเท่าไหร่ครับ โอ้ย จะโดดอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวตามเห็นอีกตัวหนึ่ง ตามตัวใหญ่นั่นกัน ดีป่ะ เห็นอยู่ ครับ ตัวงามเลย นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ เห็นสามตัวติดเลย ตัวใหญ่กำลังลงครับพี่น้อง ว่าสิให้เบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง เห็นตั๊กแตนก่อนก็เลยจับพี่น้อง สิบอก แมงจีนูนครับผม แมงจีนูน เต็มตัวเลยพี่น้อง ตัวนั้นนี่ มีทั้งแมงจีนูน มีทั้งตั๊กแตนครับผม ระบาด แต่มื้อนี้มาเอาตั๊กแตนก่อนพี่น้อง โอ้ เอา เบิ่งกันต่อ ไปกันต่อครับ เปลี่ยนมือมาเปลี่ยน โอ้ หมาอีกแล้ว หมาเอาอีกแล้วหมา เบื่อหมาครับ ผมตัวใหญ่เด้อ เอาตัวใหญ่ก่อน เอาตัวใหญ่ก่อน พองามๆ ครับ เอาหมดแล้วครับผม ว่าผมสิให้เบิ่งแต่ช็อตตัวใหญ่ก่อนเนาะ หลายหลาย เยอะมาก เบิ่ง ง่อยเต็มเลยครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ หลายครับ จับตั๊กแตนสองมือ มือเดียว โตงามๆ ขออนุญาตเปลี่ยนมือกันครับแป๊บนึง ดึง แตกซะ ตัวงามๆ ตัวนี้ หลายหลาย เยอะมาก โดดเต็ม จักแม่นเป็นอีหยัง สองตัวได้บ่ ฮึบ โอ้ บ่ทัน บ่ได้จักตัว หาตัวใหญ่ก่อน โอ้ เทิงๆ มันกัดหลายเด้อ เจ็บไปก่อน เฮ้ย อยู่เทิงกล้อง <laughs> อยู่เทิงกล้องครับ ระบาดเยอะเกิน โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ เพีย ใหญ่เลยพี่น้อง ยักษ์ใหญ่เลย เก็บ ตัวเต็มเลย ดูเต็มเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเอาตัวใด โอ้ เบิ่ง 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 เยอะมาก เดี๋ยวปล่อยละ อุปสรรคคือหมาเห่า ตัวนี้แมงมุย หลายมาก อุ้ย หลุดก็มี โอ้ย เอา ให้เบิ่งครับ หลายหลาย ตัวใหญ่ก็มีหน่อย อุ้ย มาตามตัวใหญ่ครับ อุ้ย บินมาสองตัวเลย ส้นนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง กำลังกินเลย อุ้ย เดี๋ยว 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 มันตื่น มันตื่น ตื่น มันตื่น ตามมาทัน ไปใส่แล้ว โอ้ย แต่ว่า ตัวใหญ่ไปมันเนี่ย แมงจีนูนก็มี ตั๊กแตนก็ โอ้ เต็ม เอา นะครับ เบิ่ง มีแต่ตัวน้อยๆ เนี่ย โอเค เดี๋ยวไต่ต่อจะเข้าอีกพี่น้อง จั่งมาเบิ่งผลงานนำกันเนาะ เยอะๆ เบิ่ง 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 จับให้เบิ่งจักตัว นี่ครับ โอเค ครับผมพี่น้อง ก็ว่าจะพอแล้วครับ มันต้องหาอุปกรณ์มาแบบเป็นตาข่ายอะ สวิงนะครับ มาตักมันนะ จับยากครับจังซี่ เบิ่ง น้อยๆ อย่างเงี้ย จับยากมากนะครับ แต่ก็ว่าสิกลับแล้วแหละ พอได้กินพี่น้อง เห็นบ่บุ นะครับ เอ้า ได้หลายเติบอยู่เด้ครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ งามเลย เอ้า เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านแล้วกันครับผม นี่ จับยากครับผม หลาย ยังเหลือหลายเลย ตัวใหญ่ก็หลายอยู่ดอก ย่างไปย่างมาก็พ้อแต่ตัวใหญ่ครับ ช่วงดึกๆ มันออกดึกครับผม ตัวใหญ่นี่ โอ้ จักสิว่าจะได้ เมื่อยเลยนะครับ <laughs> มาเด้อพี่น้อง ไผจับตั๊กแตน มาซอยออกจากป่าหญ้านะ ปีกายก็มาครับผม ตั๊กแตนมาทุกปีเลย มา 3 ปีละ ปีนี้ปีที่ 3 ครับ เบิ่งตัวน้อย แม่นเม็ดครับนี่ ตั๊กแตน หางแต่มันบ่ใหญ่ เอ้า มันดึกแล้วนำครับ สิกลับแล้ว <laughs> จั่งไปสรุปนำกันอยู่บ้านครับผม เต็มเลย อันเนี้ย อะไรมันดิ้น อะไรมันโดด เต็มเลยครับเนี่ย โอ้ เข้าไปในเสื้อ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง เอ้า ตัวสุดท้าย ตัวใหญ่สุดท้าย นี่ ได้ตัวใหญ่หลายอยู่ครับช่วงดึก ผู้เฒ่าได้แต่ตัวรุ่นที่ผมจับละ รุ่นกลางๆ มาเด้อ ผู้ใดอยากไต้ตั๊กแตน <laughs> เชิญเลยครับ แต่ว่าผู้เฒ่าผมสิตัดหญ้าออกอีก มันอาจจะลงไปป่าทางล่างอยู่ครับ ต้นนี้ก็มีอันจีนูน เอ้า พอแล้วล่ะ นี่ 4 ทุ่ม เกือบสิ 5 ทุ่มแล้ว ย่างเบิ่งนี่ เบิ่งส่องหาตัวใหญ่ซื่อเด้นี่ พอได้ทอดแล้ว โอเค ไปเบิ่งอยู่บ้านครับ ไฟแจ้งๆ ไปครับ โอเค ของผู้เฒ่าหลายกว่า นี่ครับ โอ้ เด็ดสุด จะๆ เลยครับ พอได้กินอยู่ โอ้ ของเพิ่นก็ได้หลายแล้ว ผมไปจับเอาทีละตัว สูตรใดรู้เพิ่นจับนี่ ได้หลายเติบ บางหัวค่ำ อันนี้รอบดึกครับ เอา นะครับผม พอได้กิน พี่น้อง เอเล่เลยของผู้เฒ่า สะออนแต่ว่า มาเด้อครับ เพื่อสิไปไต่อีกนำผม โอเคเนาะพี่น้อง เอา สิได้ลำลาพาจากกันไปแล้วพี่น้อง ค่ำคืนนี้นะครับ กะหากินครับผม ไต่ตั๊กแตนเนาะ มันมาลุกไอ้หญ้าเฮา เฮาก็จัดการมันนะครับ โอเค จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เพื่อที่จะบ่พลาดนะครับ คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ จั่งใดคลิปหน้านะครับ ถ้าลุ้น ถ้าเบิ่งครับผมว่าเฮาสิไปออกหมาย ไปเฮ็ดคลิปทางใดนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้นำครับผม จั่งใดเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เยอะมาก ไป